ຕັ່ງເຕັມ ກໍເລີຍວ່ານັ່ງຢູ່ພື້ນແບບນີ້ກໍມີພີ່ນ້ອງ. ຮັລໂຫຼ.
Hey.
ອັນນີ້ມັນຂ້າມໄປໄທຫວາ?
ຂ້າມໄປໄທ.
ອໍ ຊຽງຂອງປະເທດໄທເນາະ ຢູ່ຟາກນັ້ນເລີຍ ຊຽງຂອງ ຈັງຫວັດຊຽງລາຍ ເໜືອສຸດຂອງປະເທດໄທລະ. ບ່ອນນີ້ຖືວ່າເປັນສຸດເຂດປະເທດໄທແລ້ວເນາະ. ຊາຍແດນຈະຢູ່ທາງໜ້ານີ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ຄົນດີ ທຸກໆນາທີອ້າຍປາດຖະໜາ ເຖິງຢູ່ຫ່າງກັນ ຕ່າງກັນຄົນລະເວລາ ແຕ່ໃຈຫ່ວງຫາຢູ່ທຸກນາ
ທີ. ສະບາຍດີຕອນເຊົ້າໆພີ່ນ້ອງ, ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຢູ່ທີ່ເມືອງຫ້ວຍຊາຍພີ່ນ້ອງ, ກຳລັງຈະເດີນທາງໄປປາກແບງເນາະ ໂດຍທາງເຮືອພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າກຳລັງຊິຍ່າງໄປທ່າເຮືອ ກໍບໍ່ໄກເນາະ, ຍ່າງປະມານ 10 ນາທີນີ້ແຫຼະ ອອກຈາກຕົວເມືອງຫ້ວຍຊາຍນີ້ໄປພີ່ນ້ອງ. ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດການລ່ອງເຮືອຈາກຫ້ວຍຊາຍໄປປາກແບງນຳກັນເນາະ ວ່າຊິເປັນແນວໃດ. ຕອນນີ້ຂ້າພະເຈົ້າຍັງບໍ່ໄດ້ປີ້ເຮືອເທື່ອເນາະ, ກະວ່າຈະໄປຊື້ຢູ່ບ່ອນທ່າເຮືອເລີຍ, ເບິ່ງວ່າຊິໄດ້ບໍ່. <laughs> ປົກກະຕິແລ້ວຊ່ວງນີ້ແຂກ ຫຼືວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວບໍ່ຫຼາຍ ກໍອາດຈະຍັງມີບ່ອນນັ່ງຢູ່ເນາະ, ຍັງມີປີ້ຢູ່. ຄັນບໍ່ມີກໍບໍ່ໄດ້ລ່ອງ. <laughs> ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ໄປ. ຢູ່ທາງໜ້າພຸ້ນຟ້າມືດຢ່າງແຮງ, ຝົນຍັງບໍ່ເຊົາເທື່ອ ຍັງຍ້ອຍໆຢູ່, ແຕ່ວ່າຢູ່ເບື້ອງນັ້ນພຸ້ນໜ້າຈະຕົກຢູ່ ແຮງຢູ່ເນາະ. ຂໍໃຫ້ຢ່າຕົກແຮງເຖາະ ຂີ່ເຮືອເນາະ. ສະບາຍດີອ້າຍ ຊື້ປີ້ອັນນ່າໄປປາກແບງ.
9 ໂມງເຄິ່ງນະ.
9 ໂມງເຄິ່ງອະ. ລຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງ, ຕອນນີ້ໄດ້ປີ້ແລ້ວ. ຖືວ່າບ່ອນນັ່ງກະຍັງວ່າງຢູ່ເນາະ, ຊ່ວງນີ້ເປັນຊ່ວງທີ່ວ່າບໍ່ມີນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍປານໃດ, ສະນັ້ນສາມາດມາຊື້ກັບມືໄດ້. ຖ້າຫາກວ່າເປັນຊ່ວງນັກທ່ອງທ່ຽວຫຼາຍ ອາດຈະໄດ້ຊື້ໄວ້ກ່ອນ ຫຼືວ່າທ່ານບໍ່ໄດ້ເຂົ້າມາທ່າເຮືອນີ້ ກໍສາມາດຊື້ຢູ່ໃນເມືອງໄດ້, ເພາະວ່າເພິ່ນກໍມີສະຖານທີ່ບໍລິການຂາຍປີ້ຢູ່, ແຕ່ວ່າລາຄາກໍອາດຈະບວກເພີ່ມເນາະ ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຄ່າບໍລິການ. ໂອເຄ ຢູ່ປີ້ນີ້ເນາະ ຄ່າໂດຍສານສຳລັບຄົນລາວ 150,000 ກີບເນາະ, ລ່ອງຈາກຫ້ວຍຊາຍໄປຫາປາກແບງ, ແລ້ວຄົນຕ່າງປະເທດນີ້ 200,000 ກີບ.
นะ เวลาออกประมาณ9 โมงนี่แหละพี่น้อง โอเคบัดนี้เรามาย่างเลาะเบิ่งรอบๆเขตนี้เบิ่งเนาะว่า เป็นแนวใดเด้ออันนี้จะเป็น ท่าเรือข้ามฟากพร้อมพี่น้อง จะข้ามฟากไป อีกฝั่งของ นะเสียงข้อง เสียงข้องประเทศไทยเนาะอยู่ฝั่งนั้นเลยเสียงข้องจังหวัดเชียงราย เหนือสุดของประเทศไทยละ แคบๆเนาะน้ำคลองเขตนี้แล้วก็น้ำแห้งหลายปีนี้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหือเมาลำ ที่จะลองไปหลวงพระบางคือกันเนาะ แต่ว่าก็ต้องได้ไปนอนอยู่ปากแบงคือข้าพเจ้าเว้าไปหั่นแหละเนาะเพราะว่าระยะทางมันไกล อันนี้จะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศไทยเลย นะที่ว่าจะลองไปเที่ยวอยู่หลวงพระบาง แต่ว่าจะเป็นเหือเมาลำนะ ส่วนใหญ่ถ้าหากว่านักท่องเที่ยวผู้ที่ว่าอยาก ลอง ไปแบบส่วนตัวเนาะ ก็สามารถ เมาลำได้พี่น้อง แต่ว่าถ้าหากอยากไปเหือคิว ก็มีเหือคิวลองมื้อละลำหั่นล่ะเนาะ9 โมง9 โมงครึ่ง มื้อละลำสามารถนั่งได้100ปลายคน ต่อลำ แต่เพิ่นสิบ่จอดตามทาง คันถ้าเป็นเหือคิวเนาะแต่ว่า โตที่ว่าเมาลำนั้นท่านสามารถจอดเที่ยวชมหมู่บ้านตาม ล่องแม่น้ำของได้ เนาะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเหือข้ามฟาก ที่ว่าเป็นด่านประเพณีคนลาวคนไทย ข้ามไปมาหาสู่กันนะส่วนหลายก็คนลาวก็จะข้าม ไปเนาะจับจ่ายใช้สอยอยู่ที่ ฝั่งไทยนั่นเอง ข้ามไปไทยปะ
ข้ามไปไทย
อ๋อ ส่วนหลายเขาบ่ได้ไปข้ามอยู่ด่านอันนั้นพุ่นอ่ะ
บัวบ่ได้ข้ามเลยอันนี้มีแต่เฮา
อันนี้ด่านประเพณีเนาะ สำหรับคนลาวเราโดยเฉพาะ
คนลาวเฉพาะอันว่าอันคนเชียงของซะเจ้า
เจ้าคน อ๋อ
คนเชียงของมาหาเฮาเฮาก็
เฮา
คนลาวข้ามซื้อเครื่องเข้าเขาก็มาเที่ยวเฮา
เนาะ อ๋อโอเคโอเค ข้ามค่าข้ามนี่ผู้หนึ่งเท่าไหร่ก็
คุณหนึ่ง40 บาทเงินบาทเงินกีบ20,000
40 บาทเงินกีบ20,000เนาะ โอเค อันนี้ก็ คิดว่าซ่องแม่ลูกเนาะสิข้ามไป ฝั่งไทย ດຽວຈັກໜ້ອຍเฮาสิล่องเรือไปปากแบง รอท่าเวลาแป๊บหนึ่งแต่ว่าก่อนสิล่องนี้ มีอีกอย่างหนึ่งอย่าลืมเด็ดขาดเนาะ เรื่องอาหารเอาไปกินนำทางเพราะว่ามันต้องล่องเรือขี้ลายอย่างน้อยนี่ต้อง7 ชั่วโมงอยู่แล้วเนาะ ใช้เวลา7 ชั่วโมง ฉะนั้นมันต้องได้ มีอาหารติดไม้ติดมือไปนำอยู่เรือก็อาจจะมี ขายอยู่เรื่อง เป็น snack เป็นเมี่ยงเนาะแต่ว่าก็ราคาก็อาจจะต่างกัน ฉะนั้นท่านมักตัวใดก็สามารถซื้อ ถือไปนำเนาะ โอเคไปซอกซื้ออาหารก่อนจังหน่อยก็สิฮอดโมงละ
Sandwich to go? Yes, please. What you order? ตัวนี้เด้ออันโดยตัวนี้ไก่โดยอันนี้ของ
นี่ไหมนะ
We have the chicken egg tuna. We do chicken on egg? Chicken egg. Yeah. เออโอ้ยตายอีกแล้ว
เท่าได้ก็
45,000แม่เห็ดไก่กับไข่
ถือว่าได้เวลาออกแล้วเนาะ ตอนนี้ก็9 โมงยังละเพิ่นก็เริ่ม ให้ขึ้นเรือแล้วเนาะ boarding ละ boarding ละ ลำนี้เลยเนาะเพิ่นว่านั่งได้ อย่างน้อยก็100ปลายคนเนาะ เกือบ200พุ่นละ แต่ว่ามื้อนี้บ่แน่ใจว่าสิมี หลายปานใดเนาะ สบายดี
เจ้าสบายดี
<laughs> ปลดเกิบเนาะ
เจ้าแม่นแล้วอะ
โอเคแป๊บนึง ใส่ของ
เอาไปนำ
มื้อ นี้ไล่บ่มื้อนี้
เราก็ยังบ่ทันฮู้เทื่อ
บ่ทันฮู้เนาะ
แม่นแหละ
ได้จักคนทั้งหมดนี่
ร้อยปลายพุ่นแหละ
ร้อยปลายเนาะ 100ปลายคน
ร้อยปลาย 200 พุ่นแหละ
200ก็ได้อยู่เนาะขอแต่มีบ่อนไว้เครื่องแม่นบ่
แม่นแหละ แม่นแหละ
<laughs> เครื่องเอาไว้อยู่กองล่างพุ่นน่ะเนาะ
เจ้าแม่นแหละ
ใช้เวลาเท่าไหร่ลองนี่
ยังว่าท่านได้ทายนี่เฮาก็บ่สร้างว่าได้นี่
เนาะ7-8 ชั่วโมงเนาะ กระเป๋าจะอยู่กองล่างนี่เลยเนาะ <laughs> บ่อนนั่งก็จะติดเบอร์ประมาณนี้แหละ นี่เป็นเบอร์เป็นเบอร์เนาะของเฮาบ่แน่ใจเบิ่งแป๊บหนึ่ง 97 น่าจะแม่นนี่97 โอเค นี่เนาะ ตอนนี้ก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวเนาะผู้โดยสารกำลัง หลั่งไหลกันเข้ามาพี่น้อง ส่วนหลายจะเป็นต่างชาติเนาะเป็นคนยุโรปส่วนหลายเนาะ กำลังแห่กันมาก็ถือว่าหลายเติบ กำลังซอกบ่อนนั่งพี่น้อง <laughs> เพราะว่าเจ้าของเรือก็บ่ฮู้ว่า ผู้โดยสารสิมาจักคนเนาะ มาแล้วตอนนี้บ่อนนั่งแท้ๆตั้งนั่งหั้นมีแต่100ปลาย เริ่มออกแล้วออกแล้วออกแล้วพี่น้อง ออกแล้ว เต็มเลยมานี่พี่น้องที่ว่าอัดแน่นเลยเนาะ ล้นออกมาทางนอก คิดว่าน่าจะประมาณ200กว่าคนเนาะ ฟ้าหลมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ฟ้าหลม
ถึงแล้ว สั้นไก่ไปต่อแล้วเนาะแล้วนิดนึงก็ถึงแล้ว
ฮอดเวลาออกแล้วเนาะพี่น้องเนาะกำลังเดินทางตอนนี้เวลา 10 โมงปลายพี่น้องมื้อนี้แผนว่าสิออกประมาณ9 โมงครึ่งแต่ว่า delay ไปหน่อยนึงเพราะว่าต้องได้ท่า ผู้โดยสารหน่อยนึงเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าอยู่กลางคลอง เบื้องขวามือนี้จะเป็นฝั่งไทยแล้วนี่เสียงคลองเนาะ ซ้ายมือจะเป็น ประเทศลาวเนาะ ห้วยสายเมืองห้วยสายเนาะ เสียงคลอง ฝั่งไทย แต่ว่ามื้อนี้บรรยากาศอยู่ในเรือเนาะ นักท่องเที่ยว ถือว่าหลายสุดเลยมื้อนี้ ล่องเรือเพื่อจะไปปากแบงพี่น้อง คิดว่า200กว่าชีวิตเนาะ200กว่าคนอยู่ในเรือมื้อนี้เนาะเอาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศนำกัน ว่า จะหลายปานใดพี่น้อง บ่มีตั้งนั่งเนาะประมาณนี้ ตั้งเต็มก็เลยว่านั่งอยู่พื้นแบบนี้ก็มีพี่น้อง เต็มแท้เต็มว่า อัดแน่นเลย ฮัลโหล Hey. อัดแน่นเลยอัดแน่นเลยอัดแน่นเลย เต็มที่ เลยวันนี้ ทางล่างคนก็มี ส่วนหลาย 90% 90% เป็น คนต่างประเทศ ล่างก็อัดแน่น ทางหน้านี่ก็จะเป็นด่าน สากลเนาะขัวมิตรภาพลาวไทย แห่งที่4สำหรับคนต่างประเทศเนาะสามารถเอาวีซ่ากลับด่านได้หรือว่าคน ลาวคนไทยก็สามารถข้ามได้เนาะ เพราะว่าอยู่เขตนี้จะมีด่านประเพณีแล้วก็ด่านสากลก็มี ถือว่าบ่อนนี้ถือว่าเป็นสุดเขตประเทศไทยแล้วเนาะ ชายแดนจะอยู่ทางหน้านี่เลยพี่น้อง สุดเขตประเทศไทยเพราะว่าผ่านมาเนาะทางเทิง ตั้งนี้ขึ้นไปแล้วจะเป็น ฝั่งไทยเนาะ ฟากน้ำคลองเบื้องนั้นจะเป็นฝั่งไทยแล้วเบื้องซ้ายมือจะเป็นฝั่งลาว แต่ว่าออกจากนี้ไปเราจะเป็น ฝั่งลาวทั้งสองฟากเลยแม่น้ำคลอง ก็หมายความว่าแม่น้ำคลองนี้ไล่เข้าสู่ แผ่นดินลาวแล้วบัดนี้พี่น้อง ก็จะมีเครื่องไม้ มีป้ายอยู่เนาะสุดเขตประเทศไทย ขี่มาประมาณ2 ชั่วโมงเนาะก็มาจอดเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น ชายแดนระหว่างแขวงบ่อแก้วกับแขวงอุดมไซเนาะ ฉะนั้นเพิ่นต้องได้จอด เพื่อมีการ กวดกาเส้นปื้มเนาะเรือ ອັນນີ້ຈະເປັນເຮືອໄວເນາະ ຫຼືວ່າສະປີດໂບດນັ້ນເອງພີ່ນ້ອງ ຖ້າທ່ານໃດຟ້າວຢາກໄປຮອດໄວກໍສາມາດນັ່ງເຮືອເລວເຮືອໄວນີ້ໄປໄດ້ເນາະ ຂຶ້ນໆລອງໆ ແຕ່ວ່ານັ່ງບໍ່ໄດ້ຫຼາຍຄົນເນາະ ແອວຕ້ອງດີອີກພີ່ນ້ອງ. ອາກາດມື້ນີ້ຖືວ່າສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ ອາກາດເຢັນສະບາຍ ມີແສງແດດອ່ອນໆເນາະ ອາກາດເຢັນດີ. ພໍດີມາໜ້ອຍໜຶ່ງເຮົາກໍຈອດເນາະ ມີໂດຍຜູ້ໂดຍສານລົງພີ່ນ້ອງ ກໍມີລູກມີຫຼານມາຕ້ອນຮັບພໍ່ແມ່ກັບຈາກຕ່າງແຂວງຕ່າງເມືອງພີ່ນ້ອງ. ຝົນກໍລົງມາໜ້ອຍໜຶ່ງ ຍ່ອຍໆ <laughs> ເດັກນ້ອຍຫຼາຍໆ ພາກັນມາຮັບພໍ່ຮັບແມ່ ຮັບອ້າຍເອື້ອຍນ້ອງເນາະ ທີ່ໄປໃນເມືອງກັບມາ. ໂອເຄ ຫຼັงຈາກຈອດເອົາຜູ້ໂดยสารลงໜ້ອຍໜຶ່ງ ເຮົາກໍໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຍົງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍົງລະ ມາໄດ້ເຄິ່ງທາງ ຝົນຍາບລົງມາເນາະ ຝົນຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝົນຕົກ ຝົນຕົກ. ບັນຍາກາດໃນເຮືອກໍຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ <laughs> ບາງຄົນກໍນັ່ງນອນຈົນເມື່ອຍພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຕอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 4 ชั่วโมงแล้ว 4 ชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะ บางคนก็นั่งอ่านหนังสือปึ้ม อ่านปึ้ม บางคนก็นั่งกินเบียร์ลมกันเนาะ โอ้ย บางคนก็นอน <laughs> บางคนก็ลิ้นไพ่ โอ้ ลิ้นไพ่ก็มีบัดนี้ เขตนี้ถือว่าธรรมชาติยังสวยงามอยู่พี่น้อง ภูผาป่าไม้ถือว่าเขียวงาม อากาศเย็นสบาย ผ่านไป 7 ชั่วโมงพี่น้อง 7 ชั่วโมงไปหน่อยนึง ก็ถือว่าฮอดปากแบงเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เรือกำลังจะเข้าจอดท่าพี่น้อง เมิดมื้อเกือบค่ำ เพราะว่ามื้อนี้ออกมาสวยหน่อยหนึ่ง แขกคนผู้โดยสารก็เก็บเครื่องเก็บของแล้วบัดนี้พี่น้อง ฮอดเป็นที่เรียบร้อย อยู่ปากแบงนี่ก็ถือว่าเป็นบ้านน้อยๆเนาะ แต่กี้แต่ก่อน แต่ตอนนี้เนื่องจากว่ามีนักท่องเที่ยวเนาะมาแวะพักแฮมคืนนี้หลายเนาะ บ่ว่าจะเดินทางมาแต่ทางใดก็อย่าทางเหนือหรือใต้เนาะ ก็มาแวะนี่พักนอนแฮมคืนค้างคืนอยู่นี่ เราตื่นเช้าเราจึงไปต่อนะ ก็เลยว่ามีบ้านพักโรงแรม ร้านอาหารเนาะหลาย โอเค ทยอยกันออกมาแล้วบัดนี้ ทยอยกันออกมาเนาะ จังได๋ก็อย่าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบานั้นเราจะเอาบรรยากาศอยู่ในบ้านปากแบงหรือว่าเมืองปากแบงเนาะตัวนี้มาให้เบิ่งในคลิปต่อไป หลังจากนั้นก็สิแม่นคลิปล่องเรือจากปากแบงไปหาหลวงพระบางเนาะ ฉะนั้นก็จังได้ก็เช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องขอขอบใจที่ติดตามและรับชมวิดีโอเข้ามาตลอดเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันได้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อต่อไปพี่น้อง เจอกันคลิปต่อไปสบายดี ก็ไปซอกบ่อนนอนกันเนาะ
ฮักสาวลาวอเมริกา ให้โลกลือซาว่าอายฮักน้องอีหลี